สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งข้าวปลาอาหารเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์มากๆและที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยยังส่งออก คือแทบจะทั่วโลกอะทุกคนแม้กระทั่งว่าที่แอฟริกาใต้อะยังต้องการสินค้าไทยนะครับผมก็ได้ดู ยูทูบเบอร์แบบ backpacker หลายๆท่านนะครับที่เขาไปเที่ยวแบบโซนแบบไกลๆอะยังมีสินค้าไทยเลยนั่นก็บ่งบอกถึงว่าสินค้าไทยเนี่ยกระจายไปทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับและวันนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนมารับชมอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือสินค้าของไทยเนี่ยมีอะไรบ้างที่ส่งออกไปต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกผมยอมรับเลยนะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาผลิตอาหารเก่งมากๆและที่สำคัญเนี่ยหลายๆท่านคงจะได้ดูข่าวนะครับว่า บริษัท CP เนี่ยเป็นบริษัทที่ส่งออกอาหารแช่แข็งอันดับหนึ่งของโลกอะและคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณช่องชีวิตติดท็อปด้วยนะครับไปรับชมกันเลยครับ
ในปัจจุบันเมื่อพูดถึงประเทศไทย หลายคนอาจนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อาหารที่มีเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมที่อ่อนช้อย
อืม
แต่นอกเหนือจากภาพจำเหล่านั้นประเทศไทยยังมีอีกด้านหนึ่งที่กำลังเป็นที่จับตามองของทั้งภูมิภาคและนานาชาติ นั่นคือบทบาทในฐานะ ศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกระดับต้นของเอเชีย สินค้าไทยจำนวนไม่น้อยไม่ได้เพียงวางจำหน่ายในตลาดภายในประเทศ
ว้าว
แต่สามารถส่งออกและเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก บางรายการสร้างรายได้มหาศาลปีละหลายแสนล้านบาท
สุดยอด
บางรายการแทรกซึมเข้าไปในห้างสรรพสินค้าระดับโลก และบางอย่างก็ทำให้ต่างชาติทึ่งว่าประเทศเล็กๆ อย่างไทยนี่แหละคือเบื้องหลังของสินค้าที่พวกเขาใช้มาตลอด
สุดยอด
คลิปนี้ช่องชีวิตติดท็อปจะพาทุกท่านไปสำรวจ 10 สินค้าส่งออกของไทยที่ทั่วโลกให้ความไว้วางใจและต้องการมากที่สุดในปี 2025 ตั้งแต่สินค้าเกษตรแปรรูป อาหารพร้อมรับประทาน ไปจนถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เราจะได้เห็นว่า Made in Thailand ไม่ใช่แค่คำติดฉลาก แต่คือสัญลักษณ์ของคุณภาพมาตรฐานและความสามารถในการแข่งขันระดับโลก
ของจริง
หากคุณเคยเชื่อว่าไทยคือประเทศผู้บริโภคเพียงอย่างเดียว คลิปนี้จะทำให้คุณมองประเทศไทยด้วยสายตาใหม่ และอาจทำให้คุณรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด อันดับที่ 10 ผลิตภัณฑ์ยางพารา ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกยางพารารายใหญ่ที่สุดของโลก
โอ้โฮ
โดยเฉพาะในรูปแบบยางแปรรูป ยางแท่ง และถุงมือยางทางการแพทย์ ในปี 2024 ที่ผ่านมาประเทศไทยส่งออกยางพารามากกว่า 4 ล้านตัน
สุดยอดอะ
สร้างรายได้เข้าประเทศกว่า 200,000 ล้านบาท ประเทศผู้นำเข้ารายสำคัญได้แก่จีน สหรัฐอเมริกา
โอ้โฮ
ญี่ปุ่น และอินเดีย
ท็อปโลกทั้งนั้นน่ะ
ยางจากไทยมีจุดเด่นด้านคุณภาพและความยืดหยุ่นสูง จึงเป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในช่วงหลังการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ความต้องการถุงมือยางจากไทยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อันดับที่ 9 ข้าวไทย แม้ในเชิงปริมาณประเทศไทยอาจตามหลังเวียดนามหรืออินเดีย แต่ข้าวหอมมะลิไทยยังคงครองตำแหน่งสินค้าพรีเมียมที่ตลาดโลกให้ความไว้วางใจ
สุดยอด
ปี 2024 ไทยส่งออกข้าวกว่า 8 ล้านตันสร้างรายได้ประมาณ 180,000 ล้านบาท ตลาดหลักได้แก่จีน ฟิลิปปินส์ แอฟริกาใต้ และสหรัฐอเมริกา โดยข้าวหอมมะลิไทยได้รับการยอมรับว่ามีกลิ่นหอมนุ่มและคุณภาพสูงที่สุดในโลก หลายประเทศเลือกนำเข้าข้าวไทย แม้มีราคาสูงกว่าเพื่อใช้ในภัตตาคารหรือร้านอาหารระดับสูง อันดับที่ 8 อาหารสัตว์เลี้ยง
สุดยอด
ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตอาหารแมว และอาหารสุนัขแบบพรีเมียม โดยเฉพาะแบรนด์ OEM ที่ส่งออกไปยังยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในปี 2024 อาหารสัตว์เลี้ยงจากไทยมีมูลค่าส่งออกสูงกว่า 80,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
ข้อได้เปรียบของไทยคือความเชี่ยวชาญในการคัดเลือกวัตถุดิบปลอดสาร รวมถึงการควบคุมมาตรฐานด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงอย่างเข้มงวด
จริง
ทำให้ไทยได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเป็นสินค้าของไทยนี่คือใครก็ชอบอะ
อันดับที่ 7 ผลไม้สดและแปรรูป ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกทุเรียน มังคุด ลำไย มะม่วงและผลไม้แช่แข็งที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทอง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในตลาดจีน
โอ้โฮ
มูลค่าส่งออกทุเรียนในปี 2024 สูงถึง 120,000 ล้านบาทเพียงรายการเดียว ตลาดสำคัญยังรวมถึงเกาหลีใต้
โอ้โฮ
ฮ่องกง เวียดนามและมาเลเซีย นอกจากนี้ผลไม้แปรรูปเช่นมะม่วงอบแห้งและผลไม้แช่อิ่มจากไทย ยังได้รับความนิยมในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่เน้นสุขภาพ อันดับที่ 6 ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเทศไทยมีความเชี่ยวชาญในการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผงวงจร คาปาซิเตอร์ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน หลายแบรนด์ระดับโลกเลือกตั้งโรงงานผลิตในไทยเช่นโตชิบ้า
จริง
พานาโซนิก และวัสเทิร์นดิจิตอล รายได้จากการส่งออกกลุ่มสินค้านี้สูงกว่า 6 แสนล้านบาทต่อปี
สุดยอดอะ
จุดแข็งของไทยอยู่ที่แรงงานฝีมือ การควบคุมคุณภาพ และห่วงโซ่อุปทานที่มีเสถียรภาพ ทำให้ไทยยังคงเป็นหนึ่งในฐานการผลิตสำคัญของโลกในปี 2025 อันดับที่
จริง
5 รถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ ไทยได้รับสมญานามว่า ดีทรอยต์แห่งเอเชีย ด้วยการส่งออกรถยนต์นั่ง รถกระบะ และชิ้นส่วนต่างๆ ไปยังกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ในปี 2024 มูลค่าการส่งออกของกลุ่มนี้สูงถึง 9 แสนล้านบาท ตลาดหลักได้แก่ออสเตรเลีย
โอ้โฮ
ฟิลิปปินส์
ถูก
มาเลเซีย และตะวันออกกลาง โดยรถกระบะผลิตในไทยได้รับความนิยมเป็นพิเศษด้วยคุณภาพแข็งแรงและราคาที่แข่งขันได้
สุดเจ๋ง
นอกจากนี้ชิ้นส่วนอะไหล่จากไทยยังได้รับความไว้วางใจจากบริษัทผลิตรถยนต์ในยุโรปและอเมริกา อันดับที่ 4 สินค้าเกษตรแปรรูป โดยเฉพาะเนื้อไก่ ประเทศไทยคือหนึ่งในผู้ส่งออกไก่แปรรูปรายใหญ่ที่สุดของโลก
โอ้โฮ
ทั้งไก่สด ไก่แช่แข็ง นักเก็ตและไก่ทอดพร้อมรับประทาน มูลค่าส่งออกกลุ่มนี้ในปี 2024 อยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านบาท ยุโรปและญี่ปุ่นคือคู่ค้าสำคัญ โดยเฉพาะในกลุ่มร้านอาหารแฟรนไชส์ที่นิยมใช้เนื้อไก่จากไทยเนื่องจากความปลอดภัยด้านสุขอนามัย และกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล
สุดยอด
อันดับที่ 3 อัญมณีและเครื่องประดับ ไทยเป็นศูนย์กลางการเจียระไนอัญมณีและทองคำระดับโลก โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าทองคำแท่ง พลอยสี เพชรเจียระไน และเครื่องประดับแฟชั่น ในปี 2024 กลุ่มนี้สร้างรายได้กว่า 250,000 ล้านบาท
สุดจริง
โดยมีตลาดหลักอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ฮ่องกง และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทั้งนี้แรงงานฝีมือของไทยได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยเฉพาะด้านความละเอียดอ่อนของงานฝังพลอยสีและออกแบบเครื่องประดับ อันดับที่ 2 อาหารแปรรูปและอาหารกระป๋อง
นี่ อันเนี้ยส่งออกเยอะ
อาหารไทยที่ผ่านการแปรรูปเช่นแกงไทย ผลไม้กระป๋อง น้ำพริก และปลากระป๋อง ได้รับความนิยมสูงในหมู่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการอาหารพร้อมรับประทานแต่ยังคงรสชาติแท้แบบไทยๆ มูลค่าส่งออกในปี 2024 รวมกว่า 150,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
แบรนด์ไทยหลายรายสามารถเจาะตลาดห้างใหญ่ในยุโรปอเมริกา และตะวันออกกลางได้อย่างแข็งแกร่ง ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน อันดับที่ 1 ทูน่ากระป๋อง ทูน่ากระป๋องคือสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของไทยต่อเนื่องหลายปี
โอ้โฮ
ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกทูน่ากระป๋องรายใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยยอดส่งออกในปี 2024 มากกว่า 350,000 ล้านบาท ลูกค้าหลักอยู่ในยุโรปสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น โดยไทยมีข้อได้เปรียบทั้งด้านวัตถุดิบจากทะเลอันดามัน และกำลังการผลิตระดับอุตสาหกรรม โรงงานไทยได้รับมาตรฐานด้านความปลอดภัยอาหารระดับสากล ทำให้ทูน่ากระป๋องไทยได้รับการยอมรับในห้างค้าปลีกชั้นนำทั่วโลก
โอ้โฮ
สินค้าจากประเทศไทยในหลายกลุ่มไม่ได้เป็นเพียงของดีภายในประเทศเท่านั้น แต่ ยังสามารถต่อยอดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับสากล
Made in Thailand
ด้วยจุดแข็งด้านคุณภาพที่ได้รับการยอมรับมาตรฐานการผลิตที่ได้ระดับโลก รวมถึงทักษะและความเชี่ยวชาญของแรงงานไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี 2025 ที่การแข่งขันสูงขึ้นทุกวัน ทั้งหมดนี้คือ 10 สินค้าส่งออกสำคัญของไทยในปี 2025 ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แจ่ม
ไม่เพียงในระดับภูมิภาคอาเซียน แต่ยังรวมถึงตลาดระดับโลก
อืม
การที่สินค้าไทยสามารถครองใจผู้บริโภคต่างชาติได้นั้น เป็นผลจากความพยายามอย่างต่อเนื่องของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและแรงงานไทย
สุดยอด
ที่ร่วมกันยกระดับมาตรฐานสินค้าไทยให้ทัดเทียมสากล หากเราสามารถต่อยอดความสำเร็จนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสสูงที่ประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตระดับโลกในอนาคตอันใกล้
ก็ต้องบอกเลยว่าใช้คำว่าครัวของโลกก็คงไม่ผิดนักนะครับ เพราะว่าตามที่เราเห็นปัจจุบันนี้สินค้าไทยเนี่ยได้รับการไว้วางใจจากนานาชาติมากๆนะครับ ยกตัวอย่างแถวบิ๊กซีราชดำริเนี่ยจะมีชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่มาเดินซื้อสินค้าของไทยนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งคือความเก่งแล้วก็ความสามารถในการผลิตอาหารของไทยนี่คือ สมมุตินะมะม่วงสุกลูกหนึ่งก็ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร มะม่วงลูกหนึ่งเนาะ ตอนที่มันแบบเกิดผลขึ้นมาเป็นลูกเล็กๆ ก็ไปทำเป็นมะม่วงน้ำจิ้มหวานอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็เป็นของเปรี้ยวกินเล่นอะไรประมาณนี้ พอมันสุกเริ่มโตก็ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวเหนียวมะม่วง ดู คือแบบไอเดียการทำก็สุดยอดมากอะ นอกจากนั้นก็ไปทำมะม่วงอบแห้ง ทุกคนดู สุดยอดมากอะ แล้วก็ไปทำอะไรอีก มะม่วงกวนนะครับ มะม่วงเขาเรียกว่าอะไร อัดกระป๋องก็มีอะ คือไอเดียการทำอาหารของคนไทยเขาเก่งมากๆ มีศักยภาพมากๆ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ มองเห็นสินค้าที่มันแบบ เฮ้ย น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ผลิตผลิตภัณฑ์ที่แบบจนชาวโลกเขายอมรับ และที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรฐานการผลิตของประเทศไทยอะ นานาชาติเขายอมรับนะครับ เขาไว้เนื้อเชื่อใจได้อะนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ โอ้โห การผลักดันของภาครัฐและภาคเอกชนของประเทศไทยเนี่ย เขาเก่ง เขามีศักยภาพมากๆนะครับ <sighs> โอเคทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ